สอดแนม แอบซ่อนได้เหรอ ซ่อนยังไงวะ สวัสดีครับ สวัสดีขอรับ
ถ้าให้เลือกระหว่างตัดใจกับยอมฝืนใจเลือกอะไร
ผมขอเลือกตัดใจดีกว่า
ตัดใจ
อ้าว ทำไมกูต้องมาเจอ ไอ้เหี้ยผมทำไมกูต้องมาเจอเป็ดตอนแรกเลยเลยวะ ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยตัดใจอะไรอ่ะ ไม่เข้าใจเลยอ่ะ แล้วผีตัวนี้ ก็ได้ทำการทำ quest จนสำเร็จเสร็จสิ้น เพื่อให้เพื่อนๆของเขานั้น สามารถที่จะทำให้เกมนี้ดำเนินต่อไปได้ ไอตัวนี้ตั้งใจปัดฝุ่นเฮียแทนช่วยด้วย
เอาเนี่ยตายสามแล้วดูดิ
ตายกันบึ้มบ้ามเลยเดี๋ยว
เฮ้ยเดี๋ยวแสดงว่าอันนี้โดน double kill อะดิ
ไม่น้องพี่กับพี่เจมส์
คู่รักหรือเปล่า
บอกแค่นี้
ไม่ใช่น้องพี่แล้ว
ไม่ใช่เอฟแล้ว
ทำไม
ไม่ใช่สองคนนั้นครับ
เดี๋ยวผมเป็นร่างทรงครับผมเห็น
หาศพกันอยู่ครับ
ผมเห็นศพพี่เลี่ยตายตั้งแต่ต้นเกมเลย ตอนเริ่มเลย
ไม่ใช่แล้วครับไม่ใช่แล้วครับ
ถ้างั้นก็ต้อง
จะเป็นทุกอย่างไม่ได้
ผมถาม
อันนี้พี่ตัดใจกับอะไรนะ
ผมบอก
ตัดใจกับอะไรนะ
งั้นพี่ฟุกชัวร์
ตัดใจกับอะไรนะ
ไม่ใช่พี่
เดี๋ยวโอเคเดี๋ยว
ตัดใจกับฝืนใจ
เย็นๆเวลาเราพูดอะไรเราอย่าไปใจร้อนดิ
ไม่ใช่พี่ฟุก
ธนา
ไม่ใช่ทำไมถึง
ธนา
อย่าโหวตผม
ก็เราอยู่ด้วยกันไงเราไม่ได้ฆ่า
ไม่ใช่พี่เจมส์ไม่ใช่พี่เจมส์ด้วย
พี่ฟุกเลย
ไม่พี่เป็นร่างทรงเดียว
แล้วใครโหวตผม
เฮ้ยเดี๋ยว
ธนา
Bye, have a beautiful time.
ชูทิวเกียร์ ยินดีต้อนรับ สมาชิกทุกท่าน
ใครเป็นผีอ่ะ
พี่โดนคุณฟุกฆ่าเลยอ่ะ
ใช่ไหมพี่ฟุกเป็นใช่ไหม
ใช่ มาถามพี่ด้วยว่า จะตัดใจกับฝืนใจ เหี้ย ให้เลือกอะไร
มันกลางแปลกๆมันกลางแปลกๆดูดิ
พี่ลี่โดนใครฆ่านะ
ดูฟุกฆ่าแล้วขวาล่างเลย
เอาเดี๋ยวน้องพีมันก็เป็นโธ
โอ้โห
ฟุกเรียกพี่เอกเนี่ยมาดูมาทำ quest นี่สิเหมือนที่พี่โดนอ่ะ มาทำ quest ตรงนี้สิ
แล้วครับ
ทำไมเอฟไม่คุยกับเราวะ
ไม่เมื่อกี้ผมกำลังจะคุยเลยพี่ตบกระดิ่งกัน
ไม่แล้วผมถามจริงทำไมถึงโหวตพี่เจมส์
โหวตเจมส์ทำไมอ่ะใครโหวตเจมส์
พี่เจมส์เป็นแม่ทรงจริงพี่เจมส์บอกว่ามาถึงมีคนตายผมกับพี่เจมส์เดินหาศพอยู่แต่หาไม่เจอ
พี่ฟุกเราโหวตใครดีพี่
ไม่พี่ไม่สารภาพว่าเมื่อกี้พี่โหวตเจมส์เพราะว่าพี่ป้องกันตัวแล้วพี่ก็ ใส่นัวแล้วแหละพี่ขอโทษแล้วกัน
คุณฟุก
โอ้
หนูก็โหวตพี่เจมส์
คุณฟุกบอกว่า
เมื่อกี้ผมมาโหวตแพ้
อยู่กับเอฟ แต่เอฟอยู่กับเราไม่ใช่เหรอตาที่แล้วอ่ะใช่ไหมทุกคน
ใช่
ใช่คือไอช็อตสุดท้ายที่ดิฟรถอ่ะคือผมไปเดินไปเจอพี่ฟุกช็อตสุดท้ายพอดี
ไม่ก็เรายืนอยู่ด้วยกันใช่ไหมเอฟ
ยืนยัน
ใช่ใช่
ใช่เห็นไหมพี่คุณเอกใช่ครับ
มันอยู่กี่วิ
ยังไงก็คุณฟุกก็หวะ
ใช่
คุณเอกอันนี้คุณเอก ติดใจอะไรผมหรือเปล่าครับเมื่อกี้เราก็ยืนอยู่ด้วยกัน
ไม่ผมพูดพี่ฟุกนะเพราะว่าตอนที่เดินแยกพี่เอกมาผมก็เดินไปเจอพี่ฟุกที่กำลังฆ่าคนคน
เห็นไหม
ใช่แบบ ไม่แต่
มันคือชัดอยู่แล้วไง
ผมโดนเขาขู่ผมเลยต้องแบบปิดปากไว้ก่อน
โอ้โหเดี๋ยว อันนี้เรื่องมันจะไปกันใหญ่แล้วครับ
ถ้างั้นเอฟอันนี้
เดี๋ยว
ไม่ใช่ผมพี่เอง
หรือว่าพี่เอฟเป็นตัวกินศพเหรอเพราะผมกับพี่เจมส์เดินหาศพไม่เจออ่ะ
เห็น
นี่ไงก็พี่
เห็นจ่าๆเลย
พี่เห็นศพ พี่กิ๊ฟป่ะ โดนพี่ฟุก
ขำด้วย
เอฟโลกเหรอเอฟ
ไม่ผมไม่ได้เป็นพี่ผมอยู่กับพี่เองนั่นแหละถูกแล้ว
โอ้โห กับคำมั่วซั่ว
เอาเป็นว่าโหวตพี่ฟุกกันพี่ฟุกอะฆ่าคนของจริงเลย
ทำลิ้นกับกอกคำก็พูดทีสองคำก็พูด
ฟุกอะฆ่าคนของจริงเลย
ไอ้เหี้ยอย่างกับพี่หมื่นมาเล่นด้วย
ครับขอความเป็นธรรม
ไม่ใช่หรอก
เดี๋ยวติดคุก
เดี๋ยวอะไรอ่ะ ผม skip คนเดียวเองเหรอ
คุณเอกผมจะไปอยู่คุณเอก
คุณฟูไม่ต้อง
เดี๋ยวแล้วพี่มีอันนี้คือหลักฐานมี
ไม่ใช่ผมไม่ได้เป็น
ทำไมตัวร้ายมันเยอะจัง ตัวร้ายตัวละครแบบ
ไอ้สอดแดงมันทำบ้าอะไรได้วะเนี่ย
ไปไหมครับ
เอกก็กำลังมองอยู่นะว่าจะไปทางไหนดีพยายามสื่อสารกับคุณฟลุกอยู่
มันน่าจะได้ยินได้ด้วยนะเสียดาย
วิ่งหนีไม่ทันอ่ะรู้
อาเฮือกวัด
นี่ไงพี่ฟุก
โอ้โหน้องพีมันร้าย
โอ้โห
แต่ผมไม่
ได้ฆ่าใครเลยพี่เจมส์
ก็จริงแต่ว่าทำไมไม่โหวตพี่ฟุกกัน
พี่หมื่นดีเดี๋ยวเขาจะตอบกับว่าขอรา
ไว้ใจไง
คนที่ไว้ใจสุดท้ายหลายที่สุด
ผมอุตส่าห์ขอร้องพี่ฟุก ถ้าพี่เอกเดินลงมาหน่อยดิแล้วพี่เอกจะเจอผมนอนตาย
ไม่น่าน้องฟุกกลางแปลก
ใช่ใช่ใช่
ยันที่อยู่
ๆกล้ามตัว
ไม่ใครสะท้อน
เมื่อกี้นะ
พี่ฟุกเปิดลำโพงเล่นเหรอ
ใช่หรอพี่ขอโทษ ผมได้ยินเสียงสะท้อน
สนุกไหมพี่กิ๊ฟ
ต้องบอกเลยว่าสนุกมากๆเลย
ไม่ออกละ
โชคชะตา
เข้าไปในเกมประมาณ3 วินาทีตายเลย
เกิดกับพี่ฟุกด้วย
เอาแล้วพี่กิ๊ฟเขาโดนอะไรอ่ะ
ก็โดนคุณฟลุกนี่แหละ
คู่รัก
คุณฟลุก คำถามนั่นคืออะไรผมไม่เข้าใจ
จะให้ถัดเธอออกไปจากไกลไง
เอาเว้ยเบื่อชีพ
คุณ Takluz
อ้าว
คุณเป็นใคร
ผมเป็นภารกิจ
คุณเป็นใครคุณบาวนี่ เฮ้ยพี่หนูเพิ่งเห็นว่าไฟมันเปลี่ยนสีได้ด้วยเหรอ
ไฟมันเปลี่ยนสีได้ตามกฎจราจร
โอ้โหอย่างเท่
ซ้อนรถซ้อนรถ
ซ้อนรถซ้อนรถ
เฮ้ย Tanny ทำอะไรอ่ะ
พี่ Tanny อยู่นี่
พ่อผมว่าไง
นี่กันพี่
พี่ทำ quest อยู่ พี่เดินแปลกๆอุ้ยเอาก้า
สัก
ก้าใช้เครื่องหัวช่วยหายใจเหรอ
ทำไม
คิดว่าไงบ้าง
ไอ้อะ เฮ้ยใจเย็นนะพี่กิฟต์ใจเย็นนะมันอันนี้นะมันสูงชาง
คำถามเลยระหว่างฝืนใจกับตัด
ถามอะไร โอ้ เอ๊ะ คือล้างแค้นจากเกมที่แล้วอ่ะมันเกินไปปะ
ใช่หรอ
ระหว่างฝืนใจกับตัดใจให้เลือกอะไรคุณฟลุก
จะทำจริงๆเหรอ
เอาเลย
เราต้องฝืนเราต้องตัดใจครับเพราะเราต้องรักตัวเองก่อน
เฮ้ย
จริงไหมเนี่ย
จัดเลยแล้วกัน
เอาเลยละกัน
เอาเลย ระหว่างที่เราอยู่ด้วยกันมีคนตายหนึ่งคนมีคนตายแล้วหนึ่งคนมีคนตายหนึ่งคนเคาะเลยเคาะละครั้งเลยเคาะละครั้งเลย
เคาะ
เอ้ยไหนละครั้งอยู่ไหนละครั้งอยู่ไหน
ข้างล่าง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 
ตามมา
เอาละเอฟตาย
เดี๋ยวเพียตายจริง
เฮ้ย
กดทำไม Tanny
เดี๋ยว
ทำไมอ่ะ
แป๊บนึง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 
เกิดอะไรขึ้น
ปลากำลังจะกินเหยื่อแล้วเมื่อกี้
มีใครเคยเห็นอุบัติเหตุปะในเกมเนี้ย
เฮ้ยเมื่อกี้ผมได้ยินเสียงกระจกแตก
ไม่เคย
ใช่คือ chandelier ตกใส่เอฟตาย
อะไรนะพี่
ใช่เหรอ
โคมไฟตกใส่เอฟตาย
ผมยืนยันเลย
คืออะไรหรอคืออะไรอ่ะ
คือเมื่อกี้เอฟเดินไปกับแพทข้างล่างตรงสะดุดพรมเขาแบบ ไอโคมไฟตรงพรมอ่ะหล่นใส่เอฟตายเฉยเลย
อ่ะแล้วมันหล่นได้ไงอ่ะ
ไม่รู้อันนี้เรื่องใหม่เลย
ไม่เป็ดต้องกดพี่มันถึงจะหล่นอ่ะมันกดซาโบแล้ว
อ๋อมันเป็นแถบ
มากอ่ะได้ใช่มันเป็นแถบ
ใช่หรอ
เอางั้นตรงนั้นก็มีแต่แพทดิที่
ไม่คือหนู
ได้อะ
พี่หนูก็เห็นกับพี่เนี่ย
อ๋อ
อะไรวะ
งั้นคนที่กดแถบได้ก็ต้องเป็นคนที่เห็น vision ตรงนั้นด้วยนี่
ถูกต้องผมว่านะแล้วตามธรรมชาติแล้วอ่ะเป็ดอ่ะมันต้องมีแบบว่าสีเหลืองปะวะ
อ่ะใช่
เหลืองไงเป็นเหลือง
ไม่
ใช่เป็ดต้องเป็นสีเหลือง
ก็ได้นะไม่ต้องเป็นเป็ดเสมอไป
ผมว่าเป็นคนที่ขับรถแน่เลย จริงๆนะรู้สึกได้เลยอ่ะ
ผมเห็นด้วยเลยว่าเป็นพี่แทนนี่
อาจจะเป็นกล้วยก็ได้
โอเค
คือพี่รู้สึกได้เลยว่าแทนเป็นจริง
ไม่คิดดีๆก่อนพี่อย่าใช้เซนส์ตัวเองพี่
หลักฐานยังไม่มีพี่
ๆอันนี้พี่โหวต skip พี่โหวต skip
นี่ก็คุณฟุกอ่ะเอางี้ดีกว่า
เฮ้ยพี่เดี๋ยว
โอ้ยผมอะไรจะพูดเลย
พี่เจมส์เดี๋ยวผมไปห้องน้ำแป๊บนึงนะฝาก
ได้
bye bye พี่แทนนี่
เฮ้ยจริงเหรอโหวตแทนจริงเหรอเนี่ย พี่ skip นะพี่ skip นะ
ไม่ ผม skip
ไม่สนุกเลยอ่ะ
โอ้ยแทนนี่
ใครโหวตผมเนี่ย
ไม่แล้วผมโหวตพี่ฟุกอ่ะผมโหวตพี่ฟุก
เอาไหนบอกไปห้องน้ำน้องพี่
เนี่ยเดี๋ยวไปละเจอกัน
เอ้า
โอ้โห
ชนะเฉย
ไม่สนุกเลย
ยังไม่ได้เล่นเลยสองเกม
ไม่สนุกเลย
อะไรแล้วไม่คิดว่าจะไป
ใครเป็นคนชี้เป้าเนี่ย
กล้า
ได้คอนเทนต์แล้วหนูอ่ะคอนเทนต์ chandelier
แม่ทำจริงอ่ะ
ได้หนูทำเองอ่ะ
ผมอุตส่าห์ฟ้องพี่เอกไว้
มันก็ชัดอยู่นะต้องมีเพชรคนเดียวตรงนั้นน่ะ
chandelier
กล้าที่หลังจะนัวพี่แล้วกันนะ
มันทำ
แคนาเดียนคือป่าประโยชน์เลยไม่
โดนผมแน่พี่แดนนี่
กิน3ศพเพื่อชนะชีต
ระวังจะเรียนฮะ
ตรงนี้เหรอตรงนี้เหรอ
ใช่ใช่ตรงนี้ตรงนี้
เงาฮะ
ไหนอยากเห็นมันตกจริงๆเลยอยากเห็นมันตกจริงๆเลย
ทำไงอ่ะ
มันตกแล้วฮอนระวังนะมีตายหมู่เนาะ
มันตายทั้งปมเลยปะ
คนนี้มันตายสามแล้ววะ
ลองดู
ทั้งหน่อย
พี่ลี่ทำได้เหรอ
ไม่
พี่ลี่ทำได้ลองเลย
เดี๋ยวจะตายกันหมดพี่
อยากรู้ว่ามันลงมามันตายหมดหรือเปล่าอ่ะ
ผมอาจจะทำได้ก็ได้นะ
กล้าทำอยู่เหรอ
เอาเลยปะล่ะผมเอาเลยปะล่ะ
คืออะไร
พี่ทำดิกล้า
ใช่เหรอ
พี่จะไม่โหวตกล้าพี่ไม่โหวตกล้าเลย
เอาทำความสะอาดปั๊ม
ไม่ได้ทำแบบนี้เฉยเลยโอ้
ตุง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  อะไรอ่ะ
อะไรนะ
กล้าเรียกทำไมอ่ะ
พี่ว่ามีศพแล้วพี่ว่ามีศพแล้ว มีศพแน่
ใช่
พี่
ทำอะไร ทำอะไร
ผมบีบหมอนอยู่พี่กิ๊ฟทำอะไรอยู่
พี่ไม่มี quest ตรงนี้
แล้วค่อยไอเอาแค่
แน่จริงก็ปล่อยมาเลย
มาขอทีนึงพี่หลบทันพี่หลบทันขอทีนึงใคร
ยิงมาเลยยิงมาเลย
มา
อะไรทำอะไรกันอ่ะ
ปล่อยหน่อยปล่อยหน่อย
ปล่อยไปเลย
แทงกูเลียแทงกูเลีย
เลย Tanny Tanny เอาเลย Tanny Tanny เอา
แทงกูเลียแทงกูเลีย
เอาเลยปะล่ะเอาเลยปะล่ะเอาเลยปะล่ะ
แทงกูเลีย
แก้ลองตรงนี้ก่อน
เอาเลย
ออกมา
แทงกูเลีย
เฮ้ยหนูอยากรู้ว่ามันแบบว่าทับเป็นหมู่คณะได้ป่ะ
เออว่ะตายหมดได้ไหม
เออ
ลองแทนนี่ลองแทนนี่ลองแทนนี่ลอง
ผมไม่ได้เป็นพี่
F R F F F มาลองได้แล้ว
แกลอกแกลอกแล้วก็
เฮ้ยเดี๋ยว
เฮ้ยพี่
ใครตาย
ถ้าอยู่เขาไว้ถ้าอยู่เขาไว้
เฮ้ยเดี๋ยว
อะไร
กลัว น่ากลัวมาก น่ากลัวที่สุด
ปิดไฟ
อ้าวกูเห็นแล้วใครกินอ่ะ
เฮ้ย
โอ้
ไม่ใช่
ในขณะนั้นที่ทากุสกำลังกิน
คือผมมาเห็นแค่ว่าแอนดี้กับพี่โบเต้แตกคู่แต่ พี่กิฟตายตรงไหนนั่น
อันนี้ไม่รู้เลยอ่ะ
ตายได้ไงวะ
ก็มันจะกด report ศพแพตตี้กับพี่โปเต้อะ
ใช่
ไอ้ก้ามึงอะ report
เอ้าลืม
เอาเดี๋ยว ไอ้ professional ป่ะเนี่ย professional เหรอ หรือไม่ก็ไอ้สกูเปียนอ่ะ
เอางี้นะคน
ไอ้ แคนาดาใช่
แล้วมัน report โดยที่กูตายไปด้วยได้ไงวะ
คนหมดจงฟังกับผม ครับพี่เจมส์กับพี่พี
พี่เจกับพี่พีทำไม
พี่เจคือพี่พีเป็นไรเหรอ
คืออะไร
กูเป็นอะไรอ่ะ
อ้าว
พี่สองคน
ฮะ
ผมว่ากล้า
ไม่คือตอนไฟดับผมเดินมากับ
รู้เลยทันนี่
พี่เจมส์กับพี่พี
เอ้ยไม่ผมปวดพี่
พูดให้มัน
ไม่
เป็นเป็ด
เป็นคู่รัก
เป็นเป็ด
ผมกับน้องพีเป็นคู่รักกัน
ก็มีหลักฐานกูถามมึงจริงกูถามมึงจริง
ได้ข่าวมาจากพี่เจมส์
ได้ข่าวอะไรมาจากพี่เจมส์
กูเดินติดตามคู่รัก
เดี๋ยวข่าวอะไรแล้วยังไม่เจอกันเลย
ได้ข่าวอะไรมา
เอา พี่เจ้าด้วยผมกำลังจะตายเอาโคตรใครเนี่ยหมด
ไม่แต่ประเด็นเลยอ่ะ พี่กิ๊ฟเป็น Canadian ไม่ใช่หรอ
น้องพี่ยิ้มเหรอ
พี่กิ๊ฟเป็น Canadian
ไม่ผมไม่ได้เป็น ผมเดินตาบอดมากับพี่โปเต้กับแพทแล้วผมก็เห็นศพกระเด้งคู่
ไอ้กล้าโดนหมด
องก้าแม่งทายโคตรแม่น
โคตรแม่น
แม่นมากอ่ะ
mimic พี่ ผมเป็น mimic
กล้าเจมันบอกกล้าว่าอะไร
พี่เจมบอกว่า ผมบอกว่าเอาเลยไปละพี่แล้วก็ผมก็ พาพี่เจมอะไปเดินออกข้างแล้วก็บอกว่า แล้วพี่เจมก็บอกว่าอ๋อพี่พีใช่ไหมอีกคนนึง
ไอเจมโดนล่อซื้อ
แต่อีกคนผมไม่รู้เลยอ่ะ เอามันมีสองนี่หว่า
ไม่แค่สอง
ต้อง
เอ้าอย่างนี้ผมก็ถูกหมดแล้วดิ
ให้กล้าทายถูกหมดเลย
เขาก็เลยคิดว่านี่ไงมีฆาตกร3คนไง
อ้าวตัวอยู่นี่อีกแล้ว
เขาตู้ไปแล้วอ่ะ
เขาตู้ต่อได้
เขาก็ยังไอ้นี่อยู่ chandelier อยู่เลยอะตรงกลางอะ
จริงเหรอ
ว้า กูแตก
เอ้า เอฟ
ไม่พี่เอกผมพูดผิดผมจะบอกว่ามันเฉพาะเป็ดเหรอผมกดไม่ได้อ่ะ
ลูกพี่หลุดออกมาแล้ว
ผมจะบอกว่ามันเป็นเพราะเป็ดหรือเปล่าที่กดได้ผมกดไม่ได้
น้องพี่บอกว่าเอ้ยทำไมตรงนี้มันกดไม่ได้ต้องเป็นห่านเหรอ เนี่ยน้องพี่มันเป็ด
ผมจำสลับว่าเป็ดหรือห่านที่มันเป็นคนไม่ดีอ่ะ
อ๋อเหรอ
ไม่ใช่น้องพี่เป็นคู่รักกับผมถ้าน้องพี่ตายผมตายด้วย
ไม่แล้ว
นั่นไง
เชือกมันแก้ยังไง
ไอสิ่งที่กล้าพูดไอสิ่งที่กล้าพูดผมว่ามันเป็นความจริงเลยพี่เอง
เดี๋ยวแล้วทำไมคุณฟุกตายอ่ะ
ความจริงเรื่องอะไร
เอาเดี๋ยวพี่ฟุกเมื่อกี้เขายังอยู่กับเราอยู่เลยไปไหนนั่น
เชลค่าหน้าผม
เดี๋ยวพี่เอฟถ้างั้นผมไม่เกี่ยวผมไม่เกี่ยว
พี่กับเจมส์นี่ไง
เดี๋ยวผมไม่เกี่ยวอะไรผม
คือผมวิ่งมาแบบ
ไม่ผมมันไม่เกี่ยว
ไม่เดี๋ยว
กู
ผมวิ่งมากับเจมส์พี่ฟุกแล้วสามคนเนี่ยแล้วผมก็เข้าตู้ไป
เจมส์
ชัดเลย
บอกว่าเอาพี่ดีออกก่อนดีกว่าพี่นี่ไม่รู้อะไรเลยนี่
ไอ้เจมส์
พี่เจมส์ ไม่แล้วพี่ไปบอกไอ้ก้าอะไรมั่วซั่วเลยเนี่ย
พี่ตอนแรกพี่
อะไรวะ
กล้ามาถามพี่ตั้งแต่ต้นเกมเลยว่าเฮ้ยเอารู้กันน้องพี่มันเป็น mimic แน่
ๆก็ผมเรียนแหละ mimic
เอา
เอา
แล้วกล้าขายกันเองเหรอ
แต่ก็ตอนที่พี่เล่นไม่เอาฮาดิ
เอ้า
เจมส์ ไม่เนียนเลยเว้ย
พี่เจมส์โดน
ไม่คือผม
คือไฟ
ไม่รู้ไฟมันดับ
เดินมาทักกูพี่ฟุกกูแบบไหนบ้างหว่ามึงไม่เจอ
เจมมึงตั้งใจห้าเลยเหรอ
เฮ้ยไฟดับอีกแล้ว
ไม่คือมันโปแล้วตอนนั้น
เดินมาพี่ฟุกโอ้โหจอกูอย่างมืดไหนเจมอยู่ไหนวะพี่ฟุกเดินตามเขา โอ้โห โคตรเดือด
พี่ลี่มาแล้ว พี่ลี่ปิดไมค์หรือเปล่าแบบว่าไม่คุยด้วยกับใครเลย
เอ้ยผมไม่เคยเห็น vision ตอนโดนปิดไฟแบบว่ามันมืดขนาดไหน
โอ้โหไม่ต้องห่วงน้องเดี๋ยวไปดูย้อนหลัง
พี่ฟุก
แล้วกล้าเป็น mimic ด้วยนะแล้วมาเจอโป๊ะถูกตัว
ทักสักไกลเลยเสียงมึงก็อย่างไกลเลยเจมส์ตอนทัก
พี่ลีโดโดที่ไม่เคยโดนโหวต
นั่นน่ะสิอุตส่าห์แบบไม่ตอบเพื่อทำตัวน่าสงสัย น้องพี่อยู่นี่น้องพี่อยู่ห้องสมุด
พี่เอกพี่ไม่หา
น้องพี่เดินไปตรงตู้แล้ว
น้องพีแน่เนียนอยู่นะ
น้องพี่เดินวนมาอีกแล้ว
กูเก่งเนี่ยนี่กูเก่งเหรอ กูยังไม่ได้เล่นอะไรเลยเดี๋ยว
ตายเลย
น้องพีมึงเอาอย่างนี้เลยเหรอ มึง
ฮะ
มึงไม่มีรถขับแต่มึงบาดอย่างนี้เลยเหรอฮะ
ผมเป็น mimic
เองมีอะไรสารภาพ
เหรอ
ครับ
mimic อะไรมันฆ่าคนได้ที่ไหน
ผมเป็น mimic แล้วผมรู้ด้วยว่าพี่ลี่เป็นโดโด
เฮ้ย
ใช่ที่ไหนล่ะ
ใช่
ไม่ใช่
ใช่เหรอ
ผมรู้
ไม่ใช่ พี่เอกก็เลือกเอาจะให้ใครชนะ
แต่ถ้าพี่ลี่โหวตตัวเองถ้าผมโหวตน้องพี นะ คือมันก็จบนะพี่ลี่ต้อง คือพี่ลี่จะชนะด้วยการเป็นโดโด้หรือชนะด้วยการเป็นห่าน นะพี่ลี่ว่าไง
โดโด้ดีกว่า
พี่ลี่
ทำถูกพี่ลี่อันนี้เรื่องจริง เพราะว่าผม
ชนะคนเดียวไม่ได้
โอเคพี่ลี่เดี๋ยวผมโหวตพี่อันนี้ผมโหวตพี่เลยอะ โอเคป่ะ
โหวตมาก่อน
พี่ลี่ พี่ลี่อย่านะ ถ้าพี่ลี่ชนะคนเดียว
โอเคพี่ลี่ผมให้พี่ชนะในฐานะที่พี่เป็นพี่ผม
ในค่ำคืนนี้มันคงไร้ประโยชน์พี่ลี่ นะพี่ลี่โหวตใคร
โหวตพี่เอกโหวตพี่ลี่เลยพี่
พี่ลี่
ใช่มันคือทางเดียวแล้วเราจะให้พี่ลี่ได้ชนะ
We are the champion
ไม่
เอา
โหวตแล้วพี่ไม่เอาโหวตพี่
โอ้ว่า
พี่ทำไม
โอ้พี่ขนาดนี้ได้เลยเหรอเนี่ยฮะ
ทำไมพี่แสนดีจัง
พี่เจมส์แล้วอะไรของพี่เนี่ย
ข้อมูลมันหลุดรั่วทุกที มันนะนี่ มัน
พี่ก็รั่วเกิน
ไม่เคยก็พี่เกิดกับก้าสองคนแล้วก้ามาถึงก็แล้วเฮ้ยพี่ ก็เหมือนแบบส่งซิกกันเลยตั้งแต่ต้นเกมอ่ะ
แก้มันให้พี่ถูกตัว
ก็เลยอ้าวอย่างนี้รู้เรื่องเลยน้องพีน่าเป็นแล้วล่ะ